بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
อลีฟ ลาม รอ เหล่านี้คือบรรดาโองการแห่งคัมภีร์และสิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาแก่เจ้า จากพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นเป็นสัจธรรม แต่คนส่วนมากไม่ศรัทธา
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
อัลลอฮ์คือผู้ทรงยกชั้นฟ้าทั้งหลายไว้ด้วยปราศจากเสาค้ำจุน ซึ่งพวกเจ้ามองเห็นมัน และพระองค์ทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์ และทรงให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ ทุกสิ่งโคจรไปตามวาระที่กำหนดไว้ พระองค์ทรงบริหารกิจการทรงจำแนกโองการทั้งหลายไว้อย่างชัดเจนเพื่อพวกเจ้าจะได้เชื่อมั่นในการพบพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
และพระองค์คือผู้ทรงแผ่แผ่นดินและทรงทำให้มันมีภูเขามั่นคงในนั้น และมีแม่น้ำมากมาย และจากพืชผลทุกชนิดทรงให้มีจำนวนคู่ ทรงให้กลางคืน ครอบคลุมกลางวัน แท้จริงในการนั้นแน่นอนย่อมเป็นสัญญาณสำหรับกลุ่มชนผู้ใคร่ครวญ
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
และในแผ่นดินนั้นมีเขตแดนติดต่อใกล้เคียงกัน และมีสวนพฤกษาเช่นต้นองุ่นและต้นที่มีเมล็ดและต้นอินทผลัมที่มาจากรากเดียวกัน และไม่ใช่รากเดียวกัน และเราได้ให้บางชนิดดีเด่นกว่าอีกบางชนิดในรสชาติ แท้จริงในการนั้นแน่นอนเป็นสัญญาณสำหรับกลุ่มชนผู้ใช้ปัญญา
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
และหากเจ้ามุฮัมมัด ประหลาดใจดังนั้นคำกล่าวของพวกเขาก็น่าจะประหลาดใจที่ว่า เมื่อเรากลายเป็นดินไปแล้วแท้จริงเราจะเกิดใหม่กระนั้นหรือ ชนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ต่อพระผู้อภิบาลของพวกเขา และชนเหล่านั้นโซ่ตรวนจะถูกล่ามบนต้นคอของพวกเขา ชนเหล่านั้นคือชาวนรกโดยที่พวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
และพวกเขาเร่งเร้าเจ้าขอความชั่วคือการลงโทษก่อนความดีคือความสุข และแน่นอนได้มีหลายตัวอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้าพวกเขาแล้ว และแท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าเป็นผู้ทรงอภัยโทษแก่มนุษย์ ต่อการอาธรรมของพวกเขา และแท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าเป็นผู้รุนแรงในการลงโทษ
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าทำไมจึงไม่มีปาฏิหาริย์จากพระผู้อภิบาลของเขา ถูกประทานลงมาให้แก่เขา แท้จริงเจ้าเป็นผู้ตักเตือนเท่านั้น และสำหรับทุกๆกลุ่มชนนั้นย่อมมีผู้ชี้ทางนำ
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
อัลลอฮ์ทรงรอบรู้สิ่งที่ผู้หญิงทุกคนตั้งครรภ์ และบรรดาครรภ์ที่คลอดก่อนกำหนด และที่เกินกำหนดและทุกๆสิ่งณพระองค์นั้นมีกำหนดสภาวะไว้
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
ผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและสิ่งเปิดเผยผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงสูงส่งยิ่ง
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
เท่าเทียมกันในหมู่พวกเจ้า ผู้ที่ปกปิดคำพูด และผู้ที่เปิดเผยมัน และผู้ที่ซ่อนการกระทำในเวลากลางคืน และผู้ที่เดินทางอย่างเปิดเผยในเวลากลางวัน
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
สำหรับเขามีมาเลกาผู้เฝ้าติดตามทั้งด้านหน้าด้านหลังเขาคุ้มครองเขาตามพระบัญชาของอัลลอฮ์ แท้จริงอัลลอฮ์จะมิทรงเปลี่ยนแปลงสภาพของกลุ่มชนใดจนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงสภาพของตัวของพวกเขาเองและเมื่ออัลลอฮ์ทรงปรารถนาความทุกข์แก่กลุ่มชนใดก็จะไม่มีผู้ตอบโต้พระองค์และสำหรับพวกเขาจะไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆนอกจากพระองค์เท่านั้น
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
พระองค์คือผู้ทรงให้พวกเจ้าเห็นฟ้าแลบเพื่อความกลัวและความหวัง และทรงให้เกิดเมฆทึบ
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
และฟ้าลั่นจะสดุดีสรรเสริญพระองค์ และมาลาอิกะฮ์ก็จะสดุดีเนื่องจากความกลัวพระองค์ และพระองค์ทรงให้ฟ้าผ่า และมันประสบกับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ โดยที่พวกเขาโต้เถียงกันในเรื่องของอัลลอฮ์และพระองค์คือผู้ทรงอำนาจยิ่ง
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
สำหรับพระองค์นั้นคือการวิงวอนที่แท้จริง และบรรดาผู้วิงวอนอื่นจากพระองค์เจเวตจะไม่สนองตอบใดๆแก่พวกเขา เว้นแต่เสมือนกับผู้ที่แบมือทั้งสองไปยังน้ำเพื่อให้ไหลสู่ปากของเขา และมันจะไหลถึงไม่ได้และการวิงวอนของพวกปฏิเสธศรัทธานั้นหาใช่อื่นใด นอกจากอยู่ในการหลงผิดเท่านั้น
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
และผู้ที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินต่างก็กราบต่ออัลลอฮ์ ด้วยความภักดีและความจำยอม และเงาของมันจะกราบด้วยทั้งยามเช้าและยามเย็น
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าใครคือพระผู้อภิบาลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน จงกล่าวเถิดว่าอัลลอฮ์ จงกล่าวเถิดว่าพวกเจ้าได้ยึดเอาผู้คุ้มครองอื่นจากอัลลอฮ์กระนั้นหรือ ซึ่งพวกมันไม่มีอำนาจให้คุณ และให้โทษแก่ตัวของพวกเขาเอง จงกล่าวเถิดว่า คนตาบอดกับคนตาดีจะเหมือนกันหรือ หรือความมืดจะเหมือนกับแสงสว่างหรือ หรือพวกเขาได้ตั้งบรรดาภาคีขึ้นแก่อัลลอฮ์นั้น เพื่อให้ได้สร้างเช่นเดียวกับการสร้างของพระองค์แล้วการสร้างนั้นได้คล้ายคลึงแก่พวกเขากระทำนั้นหรือ จงกล่าวเถิดว่าอัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้างทุกสิ่งและพระองค์คือผู้ทรงเอกะผู้ทรงอำนาจยิ่ง
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
พระองค์ทรงประทานน้ำลงมาจากฟากฟ้าแล้วลำน้ำต่างๆก็ไหลไปตามปริมาณของมัน กระแสน้ำได้พัดเอาฟองลอยอยู่เหนือน้ำและจากสิ่งที่พวกเจ้าหลอมลงไปในไฟเพื่อหวังทำเครื่องประดับหรือเครื่องใช้จะมีฟองเช่นกัน ในทำนองนั้นอัลลอฮ์ทรงยกตัวอย่างความจริงและความเท็จ สำหรับฟองน้ำ นั้นจะออกไปเป็นสิ่งเหลือเด่นส่วนที่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ก็จะคงอยู่ในแผ่นดินในทำนองนั้นอัลลอฮ์ทรงยกอุทาหรณ์ทั้งหลาย
للذين استجابوا ربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
สำหรับบรรดาผู้ตอบสนองต่อพระผู้อภิบาลของพวกเขาคือการได้รับความดี และบรรดาผู้ที่ ไม่ได้ตอบสนองต่อพระองค์ แม้ว่าพวกเขาจะมีทั้งหมดที่มีอยู่ในแผ่นดินและมีอีกเยี่ยงนั้น พวกเขาก็จะยอมเอามาไถ่โทษอย่างแน่นอน ชนเหล่านั้นสำหรับพวกเขาคือการมีบัญชีที่ชั่ว และที่พำนักของพวกเขาคือนรกยะฮันนัม มันช่างเป็นที่พำนักที่ชั่วช้ายิ่งจริงๆ
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
ดังนั้นผู้ที่รู้ว่าแท้จริงสิ่งที่ถูกประทานลงมาจากพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นเป็นความจริง จะเหมือนกับผู้ที่ตาบอดกระนั้นหรือ แท้จริงบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้นที่จะใคร่ครวญ
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
คือบรรดาผู้ที่ให้ ครบสมบูรณ์ซึ่งสัญญาของอัลลอฮ์ และไม่บิดพริ้วต่อข้อตกลง
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
และบรรดาผู้ที่เชื่อมสัมพันธ์ตามที่อัลลอฮ์ทรงบัญชาให้เขา เสื่อมสัมพันธ์และยำเกรงพระผู้บานของพวกเขา และกลัวการมีบัญชีชั่ว
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
และบรรดาผู้อดทนโดยหวังความโปรดปรานของพระผู้อภิบาลของพวกเขา และปฏิบัติละหมาดและบริจาคสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขา โดยที่ซ่อนเร้นและเปิดเผยและสำหรับพวกเขาจะขจัดความชั่วด้วยความดี ชนเหล่านั้นแหละสำหรับพวกเขาคือที่พำนักในบั้นปลายที่ดี
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
สวนสวรรค์ทั้งหลายอันสถาพรพวกเขาจะเข้าไปอยู่พร้อมกับผู้ทำความดีจากบรรพบุรุษของพวกเขา และคู่ครองของพวกเขา และบรรดาลูกหลานของพวกเขา และมาลาอิกะฮ์จะเข้ามาหาพวกเขาจากทุกประตูของสวนสวรรค์
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
พร้อมกับกล่าวว่า ขอความสันติ จงมีแด่พวกเจ้า เนื่องด้วยพวกเจ้าได้อดทน มันช่างดีเสียนี่กระไรในบั้นปลายนี้
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
และบรรดาผู้ทำลายพันธะของอัลลอฮ์หลังจากที่ได้ให้คำมั่นสัญญากับพระองค์ไว้แล้ว และพวกเขาตัดขาดสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ให้เขาต่อ และบ่อนทำลายในแผ่นดิน ชนเหล่านี้แหละพวกเขาจะรับการสาปแช่งและจะได้ที่พำนักอันชั่วช้า
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
อัลลอฮ์ทรงให้กว้างขวางและทรงให้คับแคบ ซึ่งปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และพวกเขาดีใจต่อชีวิตในโลกนี้และชีวิตของโลกนี้เมื่อเปรียบเทียบกับปรโลกแล้วหาใช่อื่นใด นอกจากความเพลิดเพลินเท่านั้น
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธากล่าวว่า ทำไมสัญญาณของพระผู้อภิบาลของเขาจึงไม่ถูกประทานให้แก่เขา จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงให้หลงทางแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และทรงนำทางสู่พระองค์แก่ผู้ที่สำนึกผิด
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
บรรดาผู้ศรัทธาและจิตใจของพวกเขาสงบด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ พึงทราบเถิดว่าด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เท่านั้นจะทำให้จิตใจสงบ
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
บรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีความผาสุกย่อมได้แก่พวกเขาและเป็นการกลับไปที่ดียิ่ง
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
แต่ในทำนองนี้เราได้ส่งเจ้ามายังกลุ่มชนซึ่งก่อนหน้านั้นได้มีการส่งกลุ่มชนอื่นล่วงลับไปแล้ว เพื่อเจ้าจะได้บอกกล่าวแก่พวกเขาถึงสิ่งที่เราได้โองการมาให้เจ้า โดยที่พวกเขาปฏิเสธศรัทธาต่อพระผู้ทรงกรุณา จงกล่าวเถิดว่าพระองค์คือพระผู้อภิบาลของฉัน ไม่มีพระองค์อื่นใดนอกจากพระองค์เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่ฉันได้มอบความไว้วางใจ และยังพระองค์คือการกลับไปของฉัน
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
เมื่อว่า Al Quran ซึ่งภูเขาถูกทำให้เคลื่อนที่ได้โดยมัน หรือโดยมันนั้นแผ่นดินถูกทำให้แยกออกจากกัน หรือโดยมันนั้นคนตาบอดถูกให้พูดได้ แต่ทว่าพระบัญชาทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ บรรดาผู้ศรัทธายังไม่รู้ดอกหรือว่า แม้ว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์แน่นอนพระองค์จะทรงชี้แนะทางแก่มนุษย์ทั้งมวลก็ได้และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้น ความหายนะยังคงประสบแก่พวกเขาเนื่องด้วยพวกเขาได้กระทำไว้ หรือจะเกิดขึ้นใกล้ที่พำนักของพวกเขาจนกระทั่งสัญญาณของอัลลอฮ์จะมาถึงแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ไม่ทรงผิดสัญญา
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
และโดยแน่นอนบรรดารอซูลก่อนหน้าเจ้าได้เคยถูกเย้ยหยันมาแล้ว ข้าได้ประวิงเวลาแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา แล้วข้าได้ลงโทษพวกเขาแล้วการลงโทษของข้าเป็นเช่นใด
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
พระองค์คือผู้ทรงเฝ้ามองทุกชีวิตที่มันได้ขวนขวายเอาไว้ จะเหมือนกับเจวิตทั้งหลายกระนั้นหรือ และพวกเขาได้ตั้งภาคีกับอัลลอฮ์จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่า พวกเจ้าจงกล่าวชื่อพวกมันหรือพวกเจ้าจะบอกพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ไม่รู้ในแผ่นดินหรือเป็นเพียงคำพูดที่กล่าวขึ้นมาลอยๆกระนั้นหรือเปล่าเลย แผนการของพวกเขาได้ถูกทำให้เพลิดเพลินแก่บรรดาผู้ปฏิเสธและถูกปิดกั้นจากแนวทางของอัลลอฮ์ และผู้ใดที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เขาหลงทางแล้วสำหรับเขาจะไม่มีผู้ชี้แนะให้เลย
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
สำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษในชีวิตความเป็นอยู่ของโลกนี้และแน่นอนการลงโทษในวันปรโลกร้ายแรงยิ่งกว่า และสำหรับพวกเขา ไม่มีผู้คุ้มกันจากการลงโทษของอัลลอฮ์ได้
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
อุปมาสวนสวรรค์ซึ่งบรรดาผู้ยำเกรงได้ถูกสัญญาไว้ คือแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่างมีผลไม้และเงาร่มอยู่ตลอดเวลานั่นคือบั้นปลายของบรรดาผู้ยำเกรงและบั้นปลายของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาคือไฟนรก
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
และบรรดาผู้ที่เราได้ประทานคัมภีร์แก่พวกเขาต่างก็ดีใจ ดีใจต่อสิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาให้แก่เจ้า Al Quran และส่วนหนึ่งจากกลุ่มชนต่างๆมีผู้ปฏิเสธบางส่วนของมันคือ Al Quran จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดเอ๋ย ว่าแท้ที่จริงฉันได้ถูกใช้ให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์และฉันจะไม่ตั้งภาคีต่อพระองค์และก็ยัง พระองค์เท่านั้นที่ฉันจะเชิญชวนและก็ยังพระองค์เท่านั้นคือการกลับไปของฉัน
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
และในทำนองนั้นเราได้ประทาน Al Quran แก่เขาไว้เป็นข้อชี้ขาดที่เป็นภาษาอาหรับ และหากเจ้าปฏิบัติตามความใคร่ของเขา หลังจากหลักฐานได้มาอย่างเจ้าแล้ว สำหรับเจ้าแล้วจะไม่มีผู้ช่วยเหลือและผู้คุ้มกันจากการลงโทษของอัลลอฮ์
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
และโดยแน่นอนเราได้ส่งบรรดาศาสนาทูตมาก่อนหน้าเจ้าแล้ว และเราได้ให้เขามีภริยาและลูกหลาน และไม่บังควรแก่ศาสนาทูตที่จะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ใดๆเว้นแต่โดยอนุมัติของอัลลอฮ์สำหรับทุกสิ่งนั้นมีบันทึกไว้แล้ว
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
อัลลอฮ์จะทรงยกเลิกสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ และทรงยืนยันสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ และที่พระองค์นั้นมีแม่บทแห่งคัมภีร์
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
และหากเราจะให้เจ้าเห็นการลงโทษบางอย่าง ซึ่งเราสัญญากับพวกเขา หรือเราจะให้เจ้าตาย แท้จริงหน้าที่ของเจ้านั้นคือการเผยแพร่ และหน้าที่ของเราคือการชำระบัญชี
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
พวกเขาไม่เห็นดอกหรือว่าแท้จริงเราได้ขยายพื้นที่ แล้วเราได้ให้มันลดน้อยลงจากอาณาเขตของมัน แล้วอัลเลาะห์ทรงตัดสิน ไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงการตัดสินของพระองค์ได้ และพระองค์เป็นผู้ทรงรวดเร็วในการสอบสวน
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
และโดยแน่นอนบรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเขาได้วางแผนมาก่อนแล้ว ดังนั้นแผนการทั้งหมดเป็นของอัลลอฮ์ พระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่ทุกชีวิตแสวงหาเอาไว้ และพวกปฏิเสธศรัทธาจะได้รู้ว่าที่พำนักที่ดีในบั้นปลายนั้น จะได้แก่ผู้ใดบ้าง
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
และบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธากล่าวว่า เจ้าไม่ใช่ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนทูตจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าเพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์ทรงเป็นพยานระหว่างฉันกับพวกเจ้า และผู้ที่มีความรู้ในคัมภีร์นี้ก็เป็นพยานด้วย